พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเบ้งนะฮะสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับท่าบริหารเขาเรียกว่าที่ทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยนิ่งนะครับหรือว่าเราเรียกว่าเป็น anti rotation ก็คือไม่ให้มันหมุนอ่าซึ่งปกติเนี่ยการออกกำลังกายแบบนี้จะทำค่อนข้างยากนะฮะในชีวิตประจำวันหรือว่าต่อให้เราไปเล่นฟิตเนสเองก็แล้วแต่ดังนั้นวันนี้ผมจะมีอุปกรณ์เป็นยางยืดนะครับมาให้เพื่อนๆสามารถเอามาฝึกกันส่วนใครที่ยังไม่ได้เตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีท่าที่สามารถทำได้ด้วยมือเปล่ามาให้ทดลองกันนะฮะอันแรกเลยนะครับยางยืดเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงต้านที่มาจากด้านข้างนะครับเราก็จะเอายางเนี่ยทำการผูกไว้นะครับล็อกกระเสาไว้ทำการคล้องเข้าไปนะครับหลังจากนั้นดึงให้แน่นเบื้องต้นเนี่ยให้เริ่มจากการที่นั่งคุกเข่าก่อนนะครับอาจจะช่วยทำให้เราจัดระเบียบร่างกายได้ดีเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากยืนทำเนี่ยบางทีเราจะมีการใช้สะโพกหมุนไปหมุนมาช่วยนะครับ เซตให้ตำแหน่งของยางเนี่ย ค่อนข้างตึงมีแรงดึงนะครับในขณะที่เราเริ่มใช้สองมือของเราเนี่ย จับไว้นะครับแล้วก็ให้มือเราอยู่อยู่ตรงกลางระหว่างหน้าอกนะครับหลังจากนั้นค่อยๆหายใจออก เหยียดแขนไป หายใจเข้า กลับเข้ามาเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไรทำไมมันดูง่ายกันคือจริงๆคือแค่ถือไว้ตอนนี้ฮะถ้าเราไม่ออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยตอนนี้ตัวเราจะถูกหมุนไปด้านข้างฉะนั้นหมายความว่าตลอดเวลาที่ผมทำอยู่เนี่ย ตัวผมต้องออกแรงเกร็งให้มันนิ่งไว้ตลอดเวลาและหลังจากนั้นพอทันทีที่ผมเหยียดแขนไปเนี่ย พอคานมันยาวขึ้นเนี่ยความยากในการต้านมันก็จะมากขึ้นนะฮะก็จะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเดี๋ยวเราลองข้างละห้าครั้งก่อนแล้วกัน นะครับ
โค้ชแป้งนั่งคุกเข่าบนเสื่อออกกำลังกายที่รองหัวเข่าไว้แล้วยืดตัวขึ้น ใช้สองมือจับยางยืด power band ที่ผูกไว้กับเสาให้เกือบตึง จากนั้นหายใจออกพร้อมกับค่อยๆดึงมือที่จับยางยืดไว้ให้ออกห่างจากตัวจนแขนเหยียดตรง แล้วหายใจเข้าดึงมือกลับมาไว้ที่กลางอก
ทีนี้เอ่อถ้าสลับข้างนะครับ เราลองดูจากฝั่งนี้มั่งเริ่มจากเซตให้ยางตึงนะฮะ ตัวตรงตลอดเวลานะครับค่อยๆเหยียดแขนออกไป
โค้ชเป้งหันหลังนั่งคุกเข่าให้เฉียงห่างจากเสา แล้วดึงยางยืดให้เกือบตึง พร้อมกับหายใจเข้า จากนั้นหายใจออกพร้อมกับค่อยๆเหยียดแขนไปข้างหน้าจนแขนตรง แล้วหายใจเข้าพร้อมกับดึงมือกลับมาไว้ที่ระหว่างอกเช่นเดิม
หายใจออกขณะที่เราเหยียดแขนงอแขนเข้ามาหายใจเข้าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเล่นนะครับกับคนที่บ้านก็ได้ก็คือถ้า เรามีเพื่อนอยู่เนี่ยเราทำท่านี้เนี่ยให้เพื่อนออกแรงดัน นะครับออกแรงดึงออกแรงดันให้ไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับแล้วเราต้องพยายามเก่งนิ่งต้านไว้แล้วค่อยๆเหยียดแขนออกไปโดยที่เพื่อนพยายามออกแรงดึงสู้กันอยู่ทีนี้เราสามารถพัฒนานะครับทำให้มันยากขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับก็คือใช้การยืนเวลาเรายืนเนี่ย เราต้องล็อกตัวทั้งหมดให้ นิ่งไว้นะครับแล้วก็เกร็งตัว เหยียดออกไปเพราะว่าทันทีที่เริ่มยืนเนี่ยบางคนก็จะเริ่มมีอาการแบบใช้สะโพกช่วยดึงนะครับอ่ะมันก็จะยากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองสักห้าครั้งครับ
โค้ชเป้งยืนให้ห่างจากเสาเช่นเดิม ย่อเข่าลงเล็กน้อย แล้วจับยางยืดให้เลื่อนขึ้นอยู่ระดับอก จากนั้นดึงให้เกือบตึง พร้อมกับหายใจเข้า แล้วค่อยๆหายใจออก พร้อมกับยืดแขนเหยียดตรงไปข้างหน้า
เพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับก็คือเราจะทำท่าเป็นเหมือนท่า เล็กลัง อยู่เช่นนี้นะครับอ่าก็จะทำให้กล้ามเนื้อต้องเกร็ง มีความต้องการความมั่นคงมากขึ้นนะครับ
โค้ชเป้งยืนเฉียงจากเสา จับยางยืดให้เกือบตึง จากนั้นก้าวขาซ้ายมาข้างหน้า ย่อเข่าซ้ายลง ส่วนขาขวาอยู่ข้างหลัง เป็นท่าเล็กลันช์ จากนั้นหายใจเข้า มือที่จับยางยืดยังอยู่กลางอก แล้วค่อยๆหายใจออก พร้อมกับเหยียดแขนตรงไปข้างหน้า
เห็นง่ายๆอย่างนี้เอออยากจะบอกว่าให้ลองนะครับแล้วก็ทักษะนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเล่นกีฬาให้มีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเราสามารถควบคุมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราให้มีความมั่นคงแล้วก็นิ่งได้ก็จะทำให้เออ การออกกำลังกายของเราเนี่ยส่งแรงได้ดีนะครับดังนั้นเวลาเราฝึกเนี่ยก็เลือกน้ำหนักที่เราสามารถทำได้นะครับประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับโดยที่ฟอร์มยังถูกตัวไม่แกว่งไปแกว่งมาทำเป็นประจำนะครับ ครั้งละ หนึ่งถึงสาม เซตอาทิตย์ละสองวันก็จะทำให้แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงครับ